เปิดตัว OnePlus เก้า อาร์ ที Genshin Impact ในธีมของ Sucrose ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท สรุปฟีเจอร์ One UI สี่ บน Android สิบสอง มีอัปเดตตอนไหนมีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมกัน Xiaomi Confirm Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus จะมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ไม่ยืนยันนะว่าจะแถมมาในกล่องหรือเปล่า สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ OnePlus จับมือกับ Genshin Impact ออก box set พิเศษนะครับสำหรับรุ่น OnePlus เก้า อาร์ ที ในธีมของ Sucrose มาพร้อมกับกล่องสุดอลังการที่มีลูกเล่นตัว pop-up ของตัวละคร ภายในแพ็กเกจมีแถมมาให้ทั้งเคสแล้วก็โปสการ์ดเลยนะครับ รวมถึงพัดลมระบายความร้อนและเข็มกลัดด้วย โดยจะเริ่มเปิดให้พรีออเดอร์ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับในช่องทางออนไลน์ ที่ประเทศจีนก่อนในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ราคาก็เท่ากับเวอร์ชันปกติเลยนะครับ OnePlus เก้า อาร์ ที ใน box set นี้นะครับเป็นเครื่องสีฟ้ารุ่น แรม สิบสอง กิก ตัวท็อปเลยนะครับ ทั้งภายในและภายนอกยังคงเหมือนเดิม มาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขับเคลื่อนด้วย Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ชิปเซ็ต High-End ของ Qualcomm แล้วก็จะมีในเรื่องของกล้องหลัง สาม ตัวครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ นอกเหนือจากนี้นะครับที่กล่าวมาในธีมของ Sucrose เนี่ยก็จะมีมาให้ ซึ่งจะครอบคลุมทั้ง Wallpaper Icon Application Interface ระบบต่างๆ แถมสุดท้ายนะครับ ยังมี Primogem มาให้ หนึ่งพัน เม็ดด้วย สามารถที่จะเติมเข้าไปใน Genshin Impact ที่ใช้งานได้บางส่วนด้วยนะครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ และ ColorOS บนพื้นฐาน Android สิบสอง นะครับ มาถามกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ Sucrose ก็ติดตามรอจองได้ น่าจะเป็นเครื่องหิ้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ Samsung ปล่อยวิดีโอคลิปโปรโมท One ยู ไอ สี่ นะครับ พร้อมกับการใช้งานร่วมกับ Android สิบสอง อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการนำเสนอแบบจริงๆจังๆ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยปล่อยมาแบบทีละนิดทีละหน่อยเท่านั้น พร้อมกันนี้นะครับบริษัทยังได้อธิบายถึงแนวทางในการคิดออกแบบ สาม ประการครับ คือสะดวกสบาย เรียบง่าย และบ่งบอกถึงความเป็นตัวของผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันทั้งหน้าตาระบบโดยรวมนะครับ widget ฟีเจอร์ใหม่รวมถึงการนำ feedback จากผู้ใช้งานมาปรับปรุง แก้ไขให้ดูทันสมัยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยธีม widget และหน้าจอ Home นะครับ จะจับกลุ่มสี interface นะครับ ระบบใกล้เคียงกันมีการปรับแต่งโทนต่างๆ ให้ดูสวยงามเป็นระเบียบ จับคู่ธีม ในเรื่องของระบบที่ดูสอดคล้องกัน แล้วก็ลวดลายเดียวกับ Wallpaper ในเรื่องของการอัปเดต widget ครั้งใหญ่นะครับ นอกเหนือจากหน้าตาแล้วเนี่ยก็จะมีรูปแบบการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา สภาพอากาศ อื่นๆนะครับ มีฟังก์ชันตัดขอบ widget ให้ดูโค้งอัตโนมัติ แล้วก็เปิดโหมดกลางคืนได้อย่างง่ายๆนะครับ อินเทอร์เฟซของระบบและฟีเจอร์ทั่วไปก็ถือว่าปรับไปเยอะเหมือนกัน คีย์บอร์ด อีโมจิ แล้วก็สติกเกอร์ก็มีมาให้ใช้ กล้องถ่ายภาพนะครับ มีการเปลี่ยนมุมมองหรือฟังก์ชันการใช้งานกล้องถ่ายภาพได้ดู ดีขึ้นนะครับ การซูมดิจิตอล ซูม optical เป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ ละเอียดขึ้น ความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวก็เพิ่มเข้ามาให้เราได้ใช้กันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ One ยู ไอ สี่ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Samsung บน Android สิบสอง นะครับ หวังว่าเราคงจะได้ใช้กันแหละในเร็วๆนี้ ใครที่สนใจก็รออัปเดตกันเนาะ ปิดท้ายนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวหลุดว่า Redmi Note สิบเอ็ด Series น่าจะมีข่าวหลุดในเรื่องของสเปคออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ล่าสุด Xiaomi ได้ออกมายืนยันสเปคบางส่วนแล้วในเรื่องของการชาร์จ เป็นที่เรียบร้อยครับว่าเขาจะชาร์จเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus นั้นจะเป็นรุ่นเดียวนะครับในซีรีส์ที่จะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ผ่านการรองรับจากมาตรฐาน ที ยู วี แบตเตอรี่ Dual Cell นะครับ แต่ทางนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันจาก Xiaomi ออกมานะครับว่าอะแดปเตอร์นั้นจะแถมมาให้ในกล่องไหม หรือซื้อเอาต่างหากนะครับ เหมือนกับ iPhone ก็ว่ากันได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ Xiaomi ยังคงคอนเฟิร์มว่า Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus จะยังคงมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลเอาไว้นะครับ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง Wi-Fi หก เอ็น เอฟ ซี และระบบ X-Ray Linear นะครับ รวมถึงลำโพงที่มีการปรับจูนเสียงโดย เจ บี แอล ส่วนกล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับ ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ ออกมาให้เราได้ชมกัน อย่างไรก็ดีนะครับ ผู้จัดการของบริษัท Redmi นั้นได้ออกมาคอนเฟิร์มก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า Redmi Note สิบเอ็ด Note สิบเอ็ด Pro และ Note สิบเอ็ด Pro Plus นั้นจะเดินทางมาเปิดตัวเป็นทางการพร้อมกับ Redmi Watch สอง ด้วยนะครับ ในช่วงนี้แหละ ถ้าเปิดตัวแล้วเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย